ที่เราเป็นคนที่อยู่ข้างหลังเป็นคนบิวแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาค่ะ เราจะสื่อสารไปถึงผู้สูงอายุยังไงคะที่บอกว่าใช้ไม่เป็นกดยังไงเนี่ย <laughs> เล่นไลน์บางทียัง add ไม่เป็นเลยดาวน์โหลดไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าเหมือนว่าเราจะมีปัญหาแต่ในความเป็นจริงไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าถ้าเราเลือกใช้แพลตฟอร์มที่ถูกจริตต้องใจกับกับผู้สูงวัยอยู่แล้ว อย่างขณะนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เล่นไลน์อยู่แล้ว พูดคุยกับลูกหลานคนในครอบครัวใกล้ตัวอยู่แล้ว อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกใช้ ไลน์ โอ เอ เข้ามาประยุกต์ใช้ในใน Digital Health อย่างง่าย แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรามีกลุ่มอาสาสมัครที่จะเข้ามาช่วยเหมือนเป็นพี่เลี้ยง ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ว่าไม่ใช่มีแต่แพลตฟอร์ม แต่ต้องทำให้แพลตฟอร์มเนี่ย lively มีไลฟ์สไตล์สามารถที่จะเป็นอะไรที่เขานึกถึงว่าถ้ามีปัญหามีตัวช่วยอยู่ตรงนี้แหละ แค่เปิดมือถือก็เจอแล้ว ต้องทำให้รู้สึกว่าง่ายและขึ้นระบบให้ไวไม่ไม่มีความสลับซับซ้อนมากนัก
ค่ะ